นี่ นี่พูดเยอะพูดเยอะ โอ้โหพี่ใหญ่ฮอตจังเลย โอ้โหเบียร์โคตรหล่อเลย หล่อตายแล้วครับ สวัสดีครับผมเบียร์ BJTL นะครับก็วันนี้พาเพื่อนๆมาตะลุยกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราพาไปกันตะลุยตกปลาหมึกกันนะครับที่บางเสร่นะครับกับไต๋ฟ้านะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เตรียมรอเรือกำลัง ลงแรมนะครับโอเคครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เบียร์ BJTL ด้วยครับโอเคครับ แล้วเจอกันในคลิปนะครับว่าจะมันขนาดไหนนะครับ ครับโดนแล้วครับตัวแรก ยังไม่ทันประกอบคันก็โดนแล้วครับ ถึงหมายแรกแล้วครับอันนี้เมย์ใช่ไหมครับ
ครับเมย์ครับ
น้าเมย์นะครับอันนี้น้าเมย์ครับอันนี้พี่ใหญ่ขาประจำครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้าอะไรนะครับ
ใช่ครับ
น้าเป๊กครับ อันนี้ก็ไตฟ้าครับ โอ้ย สวยๆครับ ตัวแรกครับแต้มแรก ข้างหลังก็โดนเหรอ
ไม่ยอมนะครับไม่ยอมนะครับยอมกันได้ที่ไหนเรื่องนี้
โอ้โหโดนคู่ครับโดนคู่
ยอมได้ที่ไหนผมไม่ยอม
โอ้โหไซส์สวยไซส์สวยครับ ครับ เอาพี่ใหญ่พี่ใหญ่ไซส์สวยไหมพี่ใหญ่
โอ้ยหันไปทางอื่นนาทีแล้วผมมีคน
เด็กไปก่อน
โอ้ยมันอุ้มแล้วนะ
โอ้ท้องดำปึ๊ดเลย ใหญ่จริงเมื่อไหร่นะพี่ท้องดำเลยพี่ ขึ้นฟ้าเลยอ่ะพี่โดนทุกคนเลยเนี่ย
เอาใหม่สิได้จริง หลุด
ไต่โดนแล้วครับไต๋ฟ้าโดนแล้วครับ ตัวใหญ่ไหมครับ
ไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยใหญ่
ครับ
โอเคก็สวยไซส์สวยอยู่
สวยครับ
สุดยอด เอาโดนแล้วพี่ใหญ่
โดนครับโดนครับ ขอทิ้งหน่อยนะครับขออนุญาตแซง
นี่กุ้งสองตัว
ครับใช้ได้ครับ
ต่อให้ใส่
พอใช้ได้
หย่อนเลยครับ
ใช้ได้ครับ ได้พอสวยครับพอกินได้
ครับ ยอดเลยครับ อันนี้ใครครับอันนี้ใครครับ
ผมเองครับ
ผมอยากตกหมึกอยู่แล้วไง
โดนแล้วโดนแล้วไอโดนแล้ว
สู้นะสู้เลย
ไต่โดนแล้วครับ คู่เลยเหรอ
เดียวยกได้ไหมเนี่ย
หนวดเดียว
ครับ
มีไซส์ครับไต
โอเคครับ มีไซส์เหมือนกันนะ
โอ้โดนไม่โดนอยู่ว่า ตัวใหญ่อุ้มเลย
ผมตัวกินเจอนะไม่โดนโยน เล็กแน่เลยตัวนี้ ครับ เอาไม่ได้เปิดกล้อง
ของแม่เมื่อกี้ หมดโปรโมชั่นแล้ว
กระดอง ของใหญ่ครับ
โอ้โห โคตรใหญ่อ่ะ
ข้างลงครับ ข้างเลยครับ
นี่โอ้โหใหญ่
ขอทั้งหนึ่งลูกนี่ครับ
น้ำออกโบน
ครับ
ร้อน ร้อน
ร้อนเผา ร้อนเผาร้อนเผา
คิ้วร้อนเลยเนี่ย
ครับ
สวยงามครับวันนี้
เฮ้ยพี่ใหญ่โอ้โหกองครับรีบเขย่าเลย
ครับ
ไซส์สวยไซส์สวย ยกได้เลยไหม ชูฮู รอดแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว พี่ใหญ่โดนอีกแล้วครับ
โดนอีกแล้วครับหลังจาก เพิ่มพลังไป3ก้อน ตอนนี้ก็นำโด่งครับ
นำสี่แต้มอีกแล้ว
นำโด่งครับตอนนี้อย่าเพิ่งนับครับ
อุตส่าห์ มากระดึบกระดึบตีตื้นตีตื้นมา
โอ้ยสองตัวจับตูดมา
เฮ้ยเฮ้ยหลุด
จับตูดมาพี่
โอ้ยอยู่
เฮ้ย
อยู่อยู่
พี่หย่อนมา สามตัวพี่ สามตัวสามตัว
โอ้โห3ตัวเลยเอาก่อนเร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวอะไรอยู่นี่2ตัวเลยเนี่ย
โอ้ยพี่โยนใส่ระวังมันหนี โอเค ครับแล้ว โอเคครับมาเลยครับพี่
ตามมาเพียบครับเอากระตวงก่อนเดี๋ยวผมลงไปเอา 2 ตัว
ตามมาเพียบเลยโทษนะครับพี่
ครับเอาเลยครับ
โทษนะครับโทษนะครับผมจูงมาให้แล้ว
โอเค
หัวเรือได้อีกแล้วครับ ตัวใหญ่ครับทำไมกูไม่ได้เลยวะครับ
ผมเปลี่ยนจากการนับตัวเป็นนับกิโลได้ไหมครับ
ครับ
เป็นกติกาที่เรา
โอเคครับ
ใส่ยัง
มาแล้วเห็นหนวดมาแล้ว
ผิดปกติโอ้ยหอมใหญ่
อุ้ยพ่อเอฟพ่อเอฟ
ทำไมอ่ะ
หอมไปเลยพี่ไซโล
ผมใหญ่เหรอ
โอ้ไม่โล
โอ้ยเบียร์โคตรหล่อเลย
โอ้แล้วเบียร์สุดยอด
หล่อตายแล้วครับ
รางวัลแห่งความขยันครับ
คนละตัวครับ ตัวเดียวกันเหรอ
ไม่ใช่สายโดนกันเหรอ
ค่อยๆนะครับ
มีกันอ่ะ
มี
อุ้ยตัวเบลอเลย
หมึกใครวะเนี่ย
ใครได้ใครได้ใครได้
ผมได้
สีได้ <laughs> สีเทา
Nope.
เอาพี่ใหญ่
ผมได้ เอาผม
หมึกไข่ครับหมึกไข่ครับ
พี่ใหญ่วุ่นวายอะไรเขาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยหลุดพอดีเลย
ใครของใครดูก่อน
ของผมของผมของผม
ของพี่ ของคุณเบียร์ไม่มีตา
ของใครครับ
ของผมของผมครับ
คุณเบียร์ไม่มีตา
โอเค โดนแล้ว นั่นแหละตัวที่ผมกินผมอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ไตโดนแล้วมือ รอบเย็นครับ มีไซส์ไหมครับ
พอได้ครับผม มาแล้ว
ปุ๋ยเบลเลอร์
ยกได้ไหม
โอเค
โอเคครับ
ไซส์ใหญ่ด้วย
กระดอง
กระดอง
วัดซ้ำแล้วจะอยู่หรือเปล่ามาลุ้นกัน
โอ้โห ไม่เป็นไรมันไม่มีหมึกไม่เป็นไรหรอก
โอเค
ถ้าไม่อยู่แล้วอยู่ปากเนี่ยเมื่อกี้ไม่เปียกอ่ะ
เออว่ะ
โอ้โห
ดีไม่ดำ
ถัง
รถถังรถถังอุ้ย
หัวเรือก็โดนแล้วครับหัวเรือก็โดน
กระดองเลย
กระดองเล็ก
กระดองเล็กครับ
เดี๋ยวไป
อันนี้ไซส์2 นิ้ว
ตรงนี้ครับ
ไม่ใช่ปลาเกม
กระดองครับ
ปล่อยครับ
ไปเลย
โตก่อน
<laughs>
ทริปนี้ก็แซ่บอีหลีครับได้มากี่ตัว กี่ตัวนะครับไต่
ไม่ทราบครับผม
30 กว่าใช่ไหม
30
40 กว่าก็น่าจะมีประมาณสัก10 กิโล ประสบความสำเร็จครับ
ครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วย BJTL นะครับแล้วผมจะนำคลิปดีๆมาเสนอเพื่อนๆทุกคนครับโอเคครับ